จ่าชี้เป้าขยสกอร์ครับแนวทางลูกหนังเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาต้องบอกว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมและไฉไลเลยก็ว่าได้นะครับใครที่ติดตามหน้าช่องของเรานั้นก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับแม้ว่าบางคู่นั้นอาจจะไม่มาตามนัดก็ตามแต่แต่ก็ต้องบอกว่าหลากหลายคู่นั้นมาค่อนข้างที่จะไฉไลก็ว่าได้นะครับโดยเฉพาะตัวเน้นเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับที่โอ้โหบอกเลยว่าเฉพาะคนที่อยู่ในกลุ่มเท่านั้นนะครับถึงจะทราบว่าตัวเน้นของพวกเราเมื่อคืนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างก็จะมีคู่ของบาเลนเซียนะครับรวมไปถึงที่อยากจะให้นั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส ในคู่ของโบโลญญาพบกับเครโมเนเซ่นั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าไม่อยากให้พลาดด้วยประการทั้งปวงเมื่อวานนี้สองตัวเน้นๆนะครับที่แบบว่าจัดหนักจัดเต็มแล้วก็สุดไฉไลมากๆเลยก็ว่าได้นะครับดังนั้นไม่อยากให้พลาดนะครับกับการอยู่ในกลุ่มของพวกเราแอดตูนสามสิบสามชมรมจ่าแตงครับบอกเลยว่าไม่มีคำว่าผิดหวังอย่างแน่นอนนานาทัศนะก็มาจากผมเองนะครับจ่าแตงดังนั้นก็ฝากกันด้วยแล้วกันค่ำคืนนี้มีฟุตบอลกันต่อนะครับผมดังนั้นไปเริ่มต้นกันที่ศึกฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับมีหนึ่งคู่ด้วยกันแบล็คเบิร์นโรเวอร์สพบกับอิปสวิชทาวน์ครับก่อนเริ่มเกมนี้ก็เป็นผู้มาเยือนอย่างอิปสวิชทาวน์นะครับที่บุกมาบังคับชนะนะครับทั้งฝั่งของแบล็คเบิร์นเจ้าถิ่นนะครับห้าเกมหลังสุดในลีกผลงานช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างไม่ค่อยคงเส้นคงวาเท่าไหร่ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองเกมด้วยกันลงสนามเกมนัดล่าสุดบุกไปเสมอเล็กแฮมมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโดยณขณะนี้นะครับทางฝั่งของแบล็คเบิร์นโรเวอร์สก็อยู่อันดับที่สิบแปดของตารางคะแนนนะครับมียี่สิบคะแนนจากการลงสนามสิบเจ็ดนัดครับภาพรวมตอนนี้ก็ยังถือว่าค่อนข้างทำผลงานได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนั่นเองนะครับเพราะว่าแบล็คเบิร์นโรเวอร์สนั้นช่วงหลังๆก็มักจะหวังลุ้นถึงเพลย์ออฟนั่นเองนะครับส่วนผู้มาเยือนอย่างอิปสวิชทาวน์นะครับที่เพิ่งจะตกชั้นไปห้าเกมหลังสุดในลีกผลงานช่วงนี้ก็ไม่คงเส้นคงวาเช่นเดียวกันนะครับชนะสองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งเกมด้วยกันเกมนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะบุกเปิดเปิดคอยครับบุกไปพ่ายแพ้ต่อออกฟอร์ดมาแบบโอ้โหบอกเลยว่าค่อนข้างจะพลิกล็อกมากๆบุกไปแพ้หนึ่งประตูต่อสองนะครับโดยที่อิปสวิชตอนนี้อยู่ที่เก้าของตารางคะแนนมียี่สิบเจ็ดคะแนนด้วยกันนะครับก็มีคะแนนตามหลังพื้นที่เพลย์ออฟอยู่เพียงแค่สามคะแนนเท่านั้นเองก็ต้องบอกว่าเป็นการ ทำผลงานที่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับอิปสวิชทาวน์ณขณะนี้ครับในแง่ของ Head to Head คู่นี้เป็นอิปสวิชที่ดีกว่าชนะสามจากห้านัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่แบล็คเบิร์นนั้นเอาชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งต้องบอกว่าคู่นี้สูสีแม้ว่าอิปสวิชนั้นจะดูเหนือกว่าก็ตามแต่แต่แบล็คเบิร์นเวลาเล่นในบ้านค่อนข้างที่จะทำผลงานได้ดีเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่แบล็คเบิร์นโรเวอร์สครับคิดว่ามีดีพอที่จะเปิดบ้านยันไม่อายันเสมอแล้วก็ไม่แพ้ขาบ้านในเกมค่ำคืนนี้ครับไปกันที่ศึกเดเบโพคาวนะครับเป็นคู่ของบูรุเซียมันเช่นกลัดบัตพบกับซังเปาลีนะครับโดยที่ก่อนเริ่มเกมนี้นะครับก็เป็นกลัดบัตเจ้าถิ่นที่เสมอเสียหายนะครับทั้งสองทีมก็อยู่ในลีกสูงสุดก็โคจรมาเจอกันนะครับบูรุเซียมันเช่นกลัดบัตนะครับห้าเกมหลังสุดในทุกรายการนะครับผลงานช่วงนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมมากๆชนะถึงสี่เกมด้วยกันแล้วก็เสมอเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น โดยที่ไม่แพ้ใครนะครับลงสนามเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านเสมอกับอาร์เบไลซิกมาหนึ่ง ศูนย์ประตูต่อศูนย์ในเกมลีกนะครับส่วนในศึกเดเบโพคาว รอบก่อนนะครับพวกเขาก็เปิดบ้านเอาชนะคาร์สลูมาได้สามประตูต่อหนึ่งครับโดยที่ต้องบอกว่าผลงานภาพรวมณขณะนี้ของบริษัทเบนเช่นกระดบัตทำผลงานได้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสวนทางกับทางฝั่งของซังเปาลีนะครับที่ตอนนี้ผลงานย่ำแย่สุดๆเลยก็ว่าได้นะครับห้าเกมหลังสุดนี้ไม่ชนะอาชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นแล้วก็แพ้ในลีกมาสี่เกมรวดนะครับลงสนามเกมลีกนัดล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปพ่ายแพ้ต่อบาเยิร์นมิวนิกมาหนึ่งประตูต่อสามนะครับโดยที่ในศึกฟุตบอลเดเบโพคาวเกมรอบก่อนนั้นก็เจอกับฮอฟเฟนไฮม์นะครับก่อนที่จะสามารถเอาชนะมาได้ก็ต้องบอกว่าภาพรวมในลีกนั้นยังคงย่ำแย่ที่ที่สามารถเก็บชัยชนะได้เนี่ยก็เป็นเกมฟุตบอลถ้วยเดเบโพคาว ถ้วยใบนี้นี่แหละครับในแง่ของ head to head คู่นี้นะครับถ้าเอาเกมอย่างเป็นทางการเนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งของการบัตรที่ดีกว่ามากมายชนะสี่จากห้านัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่ซัมโปลีชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งต้องบอกว่าคู่นี้แม้ว่าภาพรวมอาจจะดูสูสีในชื่อก็ตามแต่นะครับแต่ฟอร์มการเล่นตอนนี้สวนทางกันอย่างเห็นได้ชัดบอกเลยว่าวันนี้กลัดบัตรทั้งใจอย่างแน่นอนครับเชียร์ไปที่บริเซียกัดบัตรอาบริเซียมันเช่นกัดบัตรนะครับคิดว่ามีดีพอที่จะเปิดบ้านยิงได้ในเกมค่ำคืนนี้ครับไปกันที่ศึกฟุตบอลโคปาอิตาเลียนะครับยูเวนตุสพบกับอูดิเนเซ่ครับก่อนเริ่มเกมนี้ก็เป็นทางฝั่งของเจ้าถิ่นนะครับอย่างยูเวนตุสที่หนึ่งสกอร์เสียหายต้องไปถึงสองสกอร์ด้วยกันนะครับทั้งฝั่งของเจ้าถิ่นอย่างยูเวนตุสนะครับห้าเกมหลังสุดในช่วงนี้ผลงานก็ต้องบอกว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยนะครับเสมอชนะสองเสมอสามเกมด้วยกันนะครับลงสนามเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะกายาลีไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับภาพรวมแล้วเนี่ยยูเวนตุสก็ถือว่ายังทำผลงานได้ได้ตามมาตรฐานของตัวเองนั่นเองนะครับแล้วก็โอ้โหบอกเลยผลงานก็อาจจะมีสวิงว่างออยู่บ้างนั่นเองนะครับหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลง เรื่องของตัว Head Coach นั่นเองนะครับสำหรับทางฝั่งของยูเวนตุสครับส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างอูดิเนเซ่ห้าเกมหลังสุดในทุกรายการผลงานช่วงนี้ก็ไม่มีความคงเส้นคงวาเท่าไหร่ชนะสามแพ้ไปสองเกมโดยที่เป็นการชนะสลับกับแพ้มาตลอดห้าเกมติดต่อกันนะครับลงสนามเกมนัดล่าสุดบุกไปเอาชนะปาม่าได้สองประตูต่อศูนย์ครับ โดยที่ภาพรวมเนี่ยก็ต้องบอกว่าพวกเขานั้นก็ยังถือถ้าทำผลงานได้ตามมาตรฐานของตัวเองนะครับสำหรับทางฝั่งของอูดิเนเซ่ครับในแง่ของ Head to Head คู่นี้เป็นยูเว่ที่ดีกว่าชนะสี่จากห้านัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่อูดิเนเซ่นั้นเอาชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งต้องบอกว่ายูเวนตุสดูดีกว่าแน่นอนนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าพักหลังๆแม้ว่ายูเวนตุสอาจจะชนะคู่แข่งได้ก็ตามแต่นะครับแต่พวกเขาก็มักจะชนะคู่แข่งไม่ขาดแม้ว่าเกมอาแม้ว่าในลีกพวกเขาจะเจอกันแล้วนะครับในฤดูกาลนี้เป็นยูเว่ที่ชนะไปสามประตูต่อหนึ่งก็ตามแต่แต่ช่วงพักหลังๆนั้นทางฝั่งของอูดิเนเซ่ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเหมือนกันนั่นเองนะครับคู่นี้มีมีอาเชียร์ไปที่อูดิเนเซ่ครับคิดว่ามีโอกาสที่จะบุกไปแพ้ไม่ขาดเกินหนึ่งสกอร์ครับ สาม ตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงชอบแล้วก็มองว่าไฉไลสุดๆนะครับก็มีทางฝั่งของแบล็คเบิร์น โรเวอร์สครับมีบูรุเซียมึนเช่นกลัดบัคแล้วก็อูดิเนเซ่ครับขอบคุณทุกการติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก sub ทุกช่องทางออนไลน์ของ Toon United แล้วก็ฝากที่ชมรมจ่าแตงแอดตูนสามสามด้วยนะครับบอกเลยว่าแนวทางลูกหนังของพวกเรานั้นสุดไฉไลเอามากๆนานาทัศนะก็มาจากผมเองครับจ่าแตงยังไงก็ฝากกันด้วยที่ชมรมจ่าแตงแอดตูนสามสามครับ